ว่าเรื่องไทยแล้วมันกระตาพ่อก็ได้หามา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยาปาริเกนะคลามหาลาภังปเทติเม นะมานาโคเท ริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
เตรียมกันทำอาจารย์ไม่ได้ไปนะ
เออไปต้นน่ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติราโสยถา สปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภาวัตวันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสนิจังวุธาปยายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพลัง
สมสิงสัก การหวยฟ้า
แม่ตู้
ย่อยืนยังพลังนครบาดาลย่อยืนยังพลังนครบาดาลโอระเสียไทย
จะได้ผักแป้นนะผักแป้นนะมาให้ พอแล้ว
โอปา โอ
อันนี้ต้มตาเราแล้ว
จำปาดงองเสือ สถานก็เกิดมา
ปรุง แล้วปรุงเขาพูดปรุงเขาปรุง
ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมัน
เพราะถ้าในพ่อคิดมือพ่อ กัน
หมายเกินประวัติไทย เพชร องค์พระหลวงของมัน วาย มาไทยบ้านไทยจอจีสีวันนำนอง ของ วันโก มา เด้อ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วิวาทนาสีลิสนิจัง
วุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
รอใส่บาตรพระวัดป่าด้วยกันนะคะ รอใส่บาตรกับบรรยากาศเช้านี้นะคะ สาธุบุญกันนะคะ FC
เอาเมื่อจ้ามาเด้อ เอาเมื่อ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนสีลิสส นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ
ไปเห็นมันเป็นตาย้าน บ่ ใบแห้วอันใดหนึ่งว่าติ ไปยามมื้อเช้ามันชื่นเบิดได้บ่ สายมาอันใดมันแห้วมันก็แห้ว เฮาก็เห็น
อ้าวหันนี่โยติกาบันสวรรค์แปลงคนมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละข้องบ้าน
ค่ะ สาธุบุญกันนะคะ เช้านี้ที่หน้าบ้านก็ใส่บาตรนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็จะไปทำงานวิ่งดินเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ไปช่วยงานแต่งของค่ะเพื่อนสาวนะคะ ที่บ้านว่านหมู่ 11 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ไปประดับผ้าแล้วก็ไปช่วยนะคะ ไปช่วยประดับผ้าแล้วก็ ไปช่วยประดับผ้า นี่ไปช่วยประดับผ้านะคะ เมื่อวานนี้ไปช่วยประดับผ้าแล้วก็ไปรำบวงสรวงให้นะคะ ค่ะ เพื่อนสาวนะคะก็น้ำนะคะก็จะเป็นแฟน สจ. นะคะเนาะ ว่ามีการผูกแขนด้วยเมื่อวานนี้ก็ไปช่วยงานนะคะ ค่ะยินดีกับเพื่อนสาวด้วยนะคะ ที่ผูกข้อมือนะคะ เมื่อวานนี้ก็จัดเล็กๆนะคะ จัดพิธีจัดเล็กๆนะคะ กันเองก็มีแต่เพื่อนๆแล้วก็ญาติๆนะคะเนาะเมื่อวานนี้ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสาวด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ได้บุญร่วมกันนะคะ FC สาธุสาธุบุญร่วมกันสะสมบุญวันละนิดนะคะ จิตแจ่มใสนะคะ คิดดีทำดีขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ